เลยค่ะทุกท่านค่ะตรวจสอบรถตรวจสอบสภาพรถกันได้เลยนะคะ หกสิบสาม หกสิบสามตามรายการกันได้เลย Mitsubishi Pajero Pajero Sport คันนี้ค่ะ สองจุดสี่ จี ที Premium Special Edition นะสำหรับคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะปีทะเบียนสองพันยี่สิบสองรุ่นรถยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง สองพันสี่ร้อยซีซี รถเกียร์ออโต้ สำหรับคันนี้ดูรถสำรถได้เลยนะคะ สติกเกอร์แผ่นเพจ ชำรุด นะคะตามนี้เลยนะคะอ่ะตามนี้เลยลูกค้าคะสติกเกอร์โมเดลชำรุดนะสำหรับคันนี้นะคะ ตามนี้เลย เค เอ มีออโต้เซ็ตคาบัสมีให้ด้วยค่ะ ค่าบริการต่อประภาษี ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าสิบเจ็ด สตางค์มีด้วยนะคันนี้มารับไปได้ค่ะในราคาเปิดอยู่ที่ เจ็ดแสน บาท
มาเลยค่ะเจ็ดแสนบาท
เชิญได้เลยคุณลูกค้าคะยืนยันราคามาได้
ยืนยันได้เลย
มีไหมคะกดรับกดปิดกดเปิดราคาได้ออนไลน์สวัสดีค่ะออนไลน์ขอบคุณมากค่ะเจ็ดแสนบาทออนไลน์มาก่อนแล้วนะซื้อต่อไปต่อกันได้ที่ร้านได้ยกเลยไม่ต้องรอสองพันปีแล้วค่ะเจ็ดแสนสองพันซื้อต่อไปต่อกันสิบพันปีแล้วค่ะหกพันปีแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้แปดพันปีต่อได้เลยเจ็ดแสนบาทพันปีแล้วค่ะเจ็ดแสนบาทพันหนึ่งหมื่นราคาปีแล้วค่ะซื้อต่อไปต่อกันได้เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสองราคาปีแล้วค่ะเจ็ดหนึ่งสองไปต่อกันได้เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสี่มีค่ะหนึ่งสี่มีไหมหนึ่งสี่มีไหมก็ได้ไม่ต้องรอค่ะเจ็ดหนึ่งสองราคานิ่งนับเลยเจ็ดหนึ่งสี่ราคาปีแล้วค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันไปต่อกันได้หกพันไปต่อกันได้ค่ะเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันไปต่อได้เลยมากกว่านี้ก็ได้ก็ได้ไม่ต้องรอเจ็ดหนึ่งแปดถ้ามีกดเลยค่ะเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งแปดขอบคุณมากค่ะเจ็ดหนึ่งแปดราคาเป็นราคาซื้อต่อไปต่อกันได้เจ็ดหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดถ้าราคานี้นิ่งนับเลยนะมากกว่านี้จะได้ค่ะสองศูนย์ออนไลน์ราคาเป็นแล้วค่ะเจ็ดศูนย์ไปต่อกันได้ซื้อต่อไปต่อกันได้ค่ะเจ็ดแสนสองหมื่นแสนหมื่นแสนบาทนับเตะแสนบาทนับสองถ้านิ่งนับเลยนิ่งนับเลยนะตอนนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดสองสองราคาเปลี่ยนแล้วค่ะเจ็ดแสนบาทสองพันแสนบาทสองพันนับเตะแสนบาทสองพันนับสองตอนนี้ราคานิ่งอยู่ที่เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันบาทถ้านิ่งนับเลยนะคะเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันบาท
นับหนึ่ง นับสอง ออนไลน์ นับหนึ่ง นับสอง
นับ สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสองพัน บาท ลูกค้าออนไลน์หมายเลข สามศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง สามศูนย์หนึ่งสามหนึ่ง ประมูลได้ไป เจ็ดแสนสองหมื่นสองพัน บาท ยินดีกับลูกค้าออนไลน์ค่ะ